ผ้าเทปยิปซั่ม CMK ยึดแน่น ทนทาน ไม่บวม ไม่หลุดล่อนตามมาตรฐานสากลค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับจูนจาก PP Home Center สุดยอดวัสดุก่อสร้างค่ะ วันนี้จูนจะมารีวิวผ้าเทปยิปซั่มของ CMK ค่ะ แบบฉบับง่ายๆ สั้นๆ แต่ได้ใจความมาดูกันเลย อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าผ้าเทปยิปซั่มเป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้สำหรับงานทาสี ไม่ว่าจะเป็นใช้ปกปิดรอยต่อของฝ้าหรือว่าของผนังเพื่อให้รอยต่อนั้นแนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกัน อีกทั้งยังสามารถทาสีตกแต่งได้ตามสไตล์ของแต่ละคนด้วยค่ะ และคุณสมบัติก็คือเนื้อผ้ามีความบางละเอียดทำให้รอยต่อนั้นเรียบเนียนมากๆเลยค่ะ อีกทั้งไม่หลุดล่อนและไม่ฉีกขาดง่าย ใครที่ใช้ผ้าเทปยิปซั่มของ CMK ก็เรียกได้ว่าเป็นช่างมืออาชีพเลยแหละค่ะ และผ้าเทปยิปซั่มของ CMK มีถึง 3 ขนาดด้วยกันค่ะทุกคน นี่ ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละงานเลยนะคะ ใน 1 ห่อจะบรรจุอยู่ 3 ม้วนค่ะ มาดูที่ขนาดแรกหน้ากว้าง 1.1 นิ้ว ยาว 27 หลาต่อแพ็คค่ะ นี่เลยค่ะ หน้ากว้าง 1.2 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 27 หลาต่อ 1 แพ็คเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ หน้ากว้างถึง 1.5 นิ้ว ให้ความยาวอยู่ที่ 45 หลาต่อ 1 แพ็คค่ะ ยาวมากเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านค้าวัสดุก่อสร้างทั่วประเทศเลยค่ะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ว้าว